สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ วันนี้มี สาม เหตุผลสำคัญนะครับ ที่พี่น้องประชาชนควรจะออกไปเลือกอบจกันครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คืองบประมาณอบจหลายหมื่นล้านนะครับ เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ให้คนที่เป็นนายกอบจเนี่ยใช้ภาษีเราอย่างคุ้มค่าครับ เหตุผลข้อที่สองครับก็คือการเลือกคน ใกล้ปัญหาแก้ปัญหานะครับ เลือกตั้งอบจนี่มาจากเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นทุกๆ สี่ ปีหรือน้อยกว่านั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะไปพิพากษาเขาว่าในตลอดเวลานั้นทำงานแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงหรือไม่ ไม่ใช่มาจากการแต่งตั้งนะครับ แล้วก็ยึดโยงกับพี่น้องประชาชน เหตุผลข้อที่สามครับ เลือกตั้งอบจไม่เหมือนเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับ ไม่สามารถเลือกตั้ง ข้ามเขตได้ ไม่สามารถเลือกตั้งล่วงหน้าได้ ไม่หาไม่สามารถเลือกตั้ง ข้ามประเทศได้ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเดินทางกลับบ้านเกิดของตัวเอง แล้วไปเลือกตั้งอบจกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ